สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเซลเบิมจำหน่ายรถยนต์พรีเมียมนะครับ วันนี้มีพี่ๆนะครับสอบถามกันเข้ามาเขาดูคลิปผมแล้วเขาสอบถามกันเข้ามานะครับว่า ทางเซลเบิมจำหน่ายรถยนต์พรีเมียมเนี่ยมีรถเจ้า S Class Benz 300 S Class Diesel Hybrid หรือไม่นะครับ ต้องบอกว่าเรามีอยู่หนึ่งคันนะครับ ต้องบอกคันนี้เนี่ย ชุดแต่งเนี่ยเราใช้ของชุดแต่งของ Carlson นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูเจ้า S Class Diesel Hybrid คันนี้กันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างในกันนะครับว่าหน้าตาของเจ้า S Class เนี่ยมันจะ สมกับคำล่ำลือหรือเปล่านะครับมาดูพร้อมๆผมเลยนะ นี่คือข้างในของเจ้า S Class ต้องว่าสวยงามมากๆเลยนะครับ ดีไซน์นี่ต้องบอกว่าปานีตเลย เหมาะกับผู้บริหารเลยครับ เข้ากับเบาะสีน้ำตาลคลีนนะ เป็นเบาะหนังแท้นะครับ จาก Carlson นะ ดูข้างใน อย่างสวยครับ ข้างในอย่างสวย นะครับ เราคงไม่ต้องพูดถึงเรื่องพวกฟังก์ชันต่างๆนะสำหรับพี่ๆคนไหนที่ใช้เบนซ์อยู่แล้วนะ ฟังก์ชันนี่มาครบเลยครับ ระบบความปลอดภัยต่างๆ มาครบระบบแอร์ต่างๆ มาครบเลย มี moonroof sunroof ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูเบาะผู้โดยสารกันหน่อยครับ แถวหลังนะ ต้องบอกว่าสวยงามมากๆเลยนะครับ มีไฟข้างท้ายด้วยนะ ตรงบริเวณเท้านะ เป็นไฟออกสีม่วงๆนะครับ ดูตามผมเลยนะครับ มีจอทีวีให้ด้วยสำหรับผู้บริหารนะครับ ต้องบอกว่าคันนี้ สามารถปรับเอนนอนได้ครับ เบาะผู้โดยสารด้านหลังนะสำหรับผู้บริหารนะครับ เห็นไหม เบาะฝั่งซ้ายมือ จะมีที่รองน่องด้วยนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะ ผมถ่ายให้ดูนะ นี่เลยครับ เห็นไหม มีที่รองน่องด้วย สวยงามครับดูข้างใน ต้องว่าเป็น private สุดๆเลยนะครับ มีมูลรูปให้ด้วยสำหรับผู้โดยสารนะ สวยงามครับ สวยงาม ต้องบอกคันนี้เราเหลือแค่คันเดียวนะครับสำหรับคนที่มองหา S-Class รถยนต์ส่วนตัวสำหรับผู้บริหารนะ คันนี้สุดๆเลยนะครับ ผมพามาดูอีกฝั่งหนึ่งนะเบาะที่นั่งของผู้โดยสารของฝั่งผู้บริหารนะครับ เห็นไหมจะมีที่รองน่องที่ผมบอกไป ข้างในนี้แบบสุดๆจริงๆครับ ดูไปพร้อมๆผมเลยนะ อย่างสวยเลยครับ คันนี้แบบสุดๆจริงๆนะครับ ครับสำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับ ถ้าชื่นชอบนะครับ เจ้า S-Class ก็สามารถติดต่อ Line ID หรือว่าเบอร์โทรศัพท์ผมทิ้งไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ติดต่อผมเข้ามาได้ 24 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวผมให้ราคาพิเศษต้องบอกว่าคันนี้สุดๆจริงๆนะครับต้องว่าพรีเมียมมากๆ luxury มากๆนะครับ รถคันนี้มีพร้อมส่งนะครับ จับจองวันนี้สามารถรับรถได้เลยนะครับ ผมให้ราคาพิเศษสำหรับพี่คนไหนนะครับ ที่ดูคลิปนี้นะครับ ครับสำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับ ที่ดูคลิปนี้แล้วถ้าชื่นชอบนะครับ ผมฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับเผื่อผมมีคลิปใหม่ๆมีรถที่ถูกใจถูกใจสำหรับพี่ๆที่ดูคลิปนี้ ก็สามารถติดต่อผมมาได้เลยนะครับ วันนี้ผมเสือเบิ้มจำหน่ายรถยนต์พรีเมียม ต้องลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ